โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ นี่คือ อี พี ที่ห้าแล้วสำหรับรหัสนี้พี่ต้องเทพ ผมไปศัลยกรรมหน้าไอ้นี่มันแล้วหลังจาก อี พี ที่แล้วมันทะลุปากออกมาเลยเว้ย อี พี นี้ผมบอกเลยผมได้กล่องทองแล้วแต่กูทำไฟล์วิดีโอหายจัดเอ้ย
เฮ้ย น้องๆ คนไหนที่ยังไม่มีเวลาฟาร์มแนะนำเลย ร้านนี้ครับ Resix Shop บริการรับฟาร์ม map Blox Fruits map King Legacy และ All Star ในราคาที่ถูกและปลอดภัย และยังมีกด game pass rate แปดถึงสิบ กันเลยทีเดียว มีทั้ง map Blox Fruits และก็ King Legacy และก็ All Star Tower Defense และ map อื่นๆ อีกมากมายครับ แล้วยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันในราคาที่ถูกมากๆ เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทครับ ร้านนี้เลย Resix Shop ร้าน Snow Shop บริการเติมเกมราคาถูกรับกด game pass rate แปด ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอย่าง Anime Fighter และยังรับกดเพชร map All Star Tower Defense และยังรับกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย ยังไม่หมดครับยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ที่ถูกกว่าเติมเอง อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
รหัสใหม่กูตีเจ้าทะเลสามตัวได้กล่องทอง แต่แม่งเอ้ยรหัสหลักตีเป็นร้อยแล้ว กล่องทองอยู่ไหนวะยังไม่เห็นวี่แววเลยเฮ้ยวันนี้นะครับผมก็จะมาล่าเจ้าทะเลทั้งวันเลยกับรหัสใหม่ ซื้อเรือเติมของเรานี่นี่ไปอวดรวยกันต่อดีกว่าครับเออผมหวังว่า อี พี นี้นะกล่องทองมันจะออกมาให้ท่านผู้ชมดู แต่ผมเห็นแล้วฮะกล่องทองแต่กูทำไฟล์วิดีโอหายสัตว์ อี พี นี้ผมขออู้งานหน่อยละกันนะ เพราะว่ากูไปฉีดไฟเซอร์มาสัตว์เอ้ยเหมือนคนพิการเลยใช้งานได้แขนเดียว ไอ้ชิบหายโอ้โหกว่าจะยกแขนแต่ละข้างได้ เอ้ยไม่ใช่กว่าจะยกแขนซ้ายได้คุณรู้ไหมมันทรมานแค่ไหนมันโคตรปวดเลยน้องๆคนไหนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วกับคนที่ยังกำลังจะไปฉีดนะครับ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย ไม่ต้องกังวลครับมันไม่เจ็บหรอกแต่ว่า สี่ห้า ชั่วโมงต่อไปมันก็จะปวดนิดนึงมันก็จะเออยกแขนไม่ได้เหมือนคนพิการนะนะเออก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับมันเกิดแล้วครับเมื่อเจ้าทะเลเออไปกันเถอะฮะเราต้องซื้อเรือเติมนี่ไงเรือลงเออไปกันเลยให้มีใครจะขึ้นเรือกับเราหรือเปล่าเรือเราแพงเรือเราสวยนะเว้ยให้มาแล้วหนึ่งคนให้มีใครจะมาอีกไหมให้มาอีกแล้วฮะหนึ่งคนไปกันเลยเรือนี้มันเร็วทันใจต้องใช้ให้คุ้มครับเดี๋ยวผมก็แจกเลยน่าจะแจกเร็วๆนี่ละมั้งเออยังไม่ตันเลยนี่หว่า รอไปก่อนนะครับคนที่อยากได้ มาแล้วมากับลูกสมุนหนึ่งคนอีกคนไปไหนไม่รู้ตกเรือไปแล้วมั้งมาแล้วอุ้ยสีอะไรวะสีดำอ้าวสีน้ำเงินนี่หว่าเฮ้ยขอไม่ตีละกันมาขับผ่านเฉยๆผมจะไปอู้งานต่อแล้วเพราะว่ากูปวดแขนไม่อยากตี เรียบร้อยครับผมตัวแรกมันก็เดสมอลเล่ไปแล้วเฮ้ยไปดูซิว่าได้กล่องอะไรกล่องแรกของวันของรหัสใหม่นี่แบบมันขอแบบกล่อง rare ได้ปะโอ้โห rare ไม่น่าเฮ้ยโคตร rare สัตว์ไอ tier หนึ่ง มาดูกันซิว่าจะได้หรือเปล่าโอ้ยคงไม่ได้อะไรหรอกเฮ้ยได้ผลมืดมาด้วยเฮ้ยเอามาทำส้นตีนเลยเนี่ย มันเกิดแล้ว ผมไม่นั่งอ่านคอมเมนต์มาน้องๆบอกว่าพี่ถ้าตีเจ้าทะเลมันก็จะได้สามล้าน อี เอ็กซ์ พี เลยนะอุ้ยอย่างนี้ก็ปั๊มเวลจากเจ้าทะเลได้อะสิโอเคเลยนี่ตัวนี้ผมต้องตีนะเดี๋ยวไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี งั้นขอทำ damage ซะหน่อย มาแล้วคนแรกเช่นเคยเพราะว่าผลแสงนี่มันโคตรเร็วเลยอุ้ยอุ้ยไอสัตว์ดิมาปุ๊บก็เปิดกูเลยเลยโอ้ยไม่นะกูจะตายเอาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบได้หลบได้เฮ้ยอย่างนี้ต้องเอาคืนซะหน่อยแหละเฮ้ยมาจัดไปที่กระบาลหนึ่งทีหลบก่อนหลบก่อนมาอัดไปที่คอมันนี่ ตัดคอมันโอ้ยคงไม่ขาดหรอกฮะนี่โอ้ยมันเอาอีกแล้วเฮ้ยดีนะมีฮาคิสังเกตนี่ฟันไปทิ้งอือหือหลบก่อนหลบก่อนกูจะตายเอาเราเพื่อนๆมาก่อนนะ ตอนนี้มันใกล้ตายแล้วเหลือนิดเดียวเลือดมันน่ะ ผมมาขับเรือแว้นซะเลยเด็กแว้นเรือ ผมคิดว่าผมคงทำ damage พอแล้วอ้าวเฮ้ยโอ้โหอะไรวะกูยังทำ damage ไม่พอเลยโอ้ย damage เบาไปเหรอเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไรฮะมาดูกล่องดีกว่าไหนกล่องอุ้ย ที่สองอุ้ยเอาเรื่องอยู่นะรหัสนี้ โอ้โหหุ้ยเงินดวงกูดีกว่ารหัสหลักเยอะเลยเฮ้ step เดิมเกลือใส่ได้เกลืออีกแล้วกล่องไหนก็เกลือกล่องทองกูยังเกลือเลยสามดาบยังไม่ได้เลยขนาดมี drop สองนะเว้ยโอ้โหโอกาสได้สามดาบต้องหกสิบเปอร์เซ็นต์แม่งเฮ้ยกูยังไม่ได้เลยเกลือเกิน ตัวต่อไป มาแล้วเพื่อนๆกำลังลุมกระทืบมันอยู่เลยเฮ้ยเฮ้ยมันสีน้ำเงินนะคะขับเรือผ่านๆพอครับผมไม่อยากตีคือปวดแขนมากเลยวันนี้ไม่ไหวไม่ไหว ตอนนี้มันใกล้ตายแล้วแต่ไม่รู้ใครแม่งออก ally วะโอ้โหกด skill สึนามิมาฮิผายกูหายเลยโง่โคตรแรงเลยฮะ แม่งเอ้ยผลแสงจะไปทันหรือเปล่าวะเนี่ยแม่งเอ้ย ต่อให้ผลแสงเร็วแค่ไหนมันก็ไม่ทันนะเพราะตอนนี้เกาะมันจมไปแล้วเฮ้ยไม่ได้กล่องอีกแล้วสินะกูเฮ้ยใครใช้ผลสั่นเมื่อกี้เลยอย่าให้กูรู้นะสัตว์เอ้ย มาตีไคโดต่อครับผมหลังจากที่ไม่ได้กล่องตะกี้ดิเฮ้ยมาตีเอาเพชรเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยรหัสนี้ผมยังไม่มีกระบองมันนี่หว่าเออเผื่อมัน drop กระบองอะนะ มันใกล้ตายแล้วนี่เหรอไคโดผู้ที่ไม่มีวันตายแต่ตายไปซะเรียบร้อยกระกระบองมันไม่ drop ฮะได้แค่เพชรเฮ้ยแม่งเอ้ยไปรอเจ้าทะเลต่อดีกว่า มาแล้วสีแดงแรงฤทธิ์หีมาขับผ่านได้เฉยฮะเดี๋ยวผมก็ไปอู้งานต่อเพราะว่าตีไม่ไหวจริงๆมันปวดแขนนะน่า ได้เวลาอู้งานของผมแหละ มันใกล้ตายแล้วครับผมเป็นเด็กแว้นเรือตั้งนาน เพื่อนๆเราก็จัดการไวเหมือนกันนะเนี่ยเรียบร้อยให้เดี้ยงโอเคฮะไปดูกล่องซิว่าเราจะได้กล่องอะไร ขอลา tier สามอีกสักครั้งเหอะเออรหัสนี้มันต้องดวงดีสิวะเฮ้ยไหนโอ้โห เห็นแวบๆก็ tier หนึ่งเลยเฮ้โอ้โหมันคงไม่ได้อะไรหรอกฮะอืมแม่งเอ้ยเกลืออีกแล้วคงจะตามลายรหัสหลักเลยสินะแม่ง มาตัวต่อไปเออตัวนี้ขอตีสักหน่อยละกันเอออยากได้เวลอะนะเฮ้ยมายิงเข้าไปฮะยิงมันปิ้ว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  skill แสงสุดน่ารักเออเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันดิ้นงี้วะเฮ้ยรู้สึกว่าจะกูจะเจอโปรอีกแน่เลยกูว่าใช่แล้วโอ้โหเฮ้ยม้วนโชว์อีกแล้วเจ้าทะเลโอ้ย มันใกล้จะเดสมอลเล่แล้วอย่างนี้ขอปิดฉากด้วย skill สองละกันนี่ยิงลำแสงปิ้วปิ้วปิ้วเรียบร้อยได้ อี เอ็กซ์ พี มาสามล้านจริงด้วยฮะท่านผู้ชมหูได้มาโคตรเยอะอุ้ยบวกมาตั้งสิบกว่าเวลเฮ้ยตีตัวนึงบวกมาสิบกว่าเวลเลยเหรอเออเฮ้ยเฮ tier หนึ่งอ่ะเฮ้ยแม่งเอ้ยเกลืออีกแล้วครับผมโอ้โห อืมเล่นรหัสไหนกูก็เกลือไปเฮ้ยเออคงไม่ได้อะไรนี่ได้ผลหิมะมาด้วยโอ้โหกินซะหน่อยละกันไหนมาลอง skill ซะหน่อยสิอืม skill X นี่โอ้โหกลางโดมฮะนี่พ่นหิมะไปโอ้ยเป็นไงหนาวกันบ้างหนาวกันเปล่านี่จัดฮาคิราชันไปทีนึงโชว์รวยไง skill C พายุหิมะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลืมไปเลยเว้ยเฮ้ยเออรหัสนี้มันต้องเทพครับผมมันต้องเทพอย่างนี้ก็ต้องไปจัดผลแพงๆสักผลละกันไหนดูซิมีอะไรให้จัดบ้างเอ้ยผลมังกรเหรออุ้ยสามพันกว่านี่ผลฟีนิกซ์ละกันฟีนิกซ์ไหนฟีนิกซ์อยู่ไหนวะ โอ้นี่ไงฟีนิกซ์อู้สองพันกว่าเองโอ้ยไม่แพงเลยไม่แพงเลยเฮ้ยมังกรนี่แหละน่าจะแพงสุดแล้วผมว่า สามพันสองร้อยห้าสิบ โอเคซื้อไปเลยอ้าวชิบหาย Robux ไม่พอเฮ้ยต้องร้านนี้ครับผมซาโนช็อปเลื่อนไปเลื่อนมาไปเจอนี่ฮะแจกแจกผลเลือกผลอะไรก็ได้วิ่งห้ารางวัลโอ้โหไหนมาดูกิจกรรมกันหน่อยสิกดไลค์เพจแล้วก็แชร์ให้ครบสามกลุ่มอุ้ยแล้วก็ส่งหลักฐานไปฮะอุ้ยหมดเวลากิจกรรมวันที่สิบแปดเวลาสองทุ่มนะครับผมอุ้ยน้องๆคนไหนอยากได้ผลปีศาจฟรีแล้วก็เงินราคาแพงๆที่แต่ไม่มีตังค์เออไปร่วมกิจกรรมกันได้นะครับมาซื้อผลมังกรกันต่อฮะราคาสี่ร้อยเจ็ดบาทโอ้โหราคาที่ถูกมากๆถ้าเติมเองกูว่าหกร้อย เจ็ดร้อยเลยมั้งน่ะเออแอดมินเขาให้เซิร์ฟวีมานะเออแล้วเราก็เข้าไปเลย มาแล้วครับผมนี่ไง แป๊บเดียวพ่อค้าก็จอยเข้าเซิร์ฟมาโอเค รีบๆมาสิพ่อค้าอยากได้ผลมังกรแล้วนะเฮ้ยมาเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมาแล้วนะเอ๊ะทำไมยังดีนิ่งวะ เฮ้ยขยับสักทีดิมาแล้วครับผมเขาน่าจะไปที่อันนี้นะเออที่กิฟผลมังกรให้เราเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมีเนื้ออะไรเนี่ยเฮ้ย กินหน่อยละกันนี่เฮ้ยไปดูซิว่าผลมังกร ไหนว่าผลมังกรเฮ้ยผลมังกรยังไม่ขายตั้ง สามพันสองร้อย Robux โอ้โห เงินเติมกับร้านนี้ถูกๆแค่สี่ร้อยเองเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้วะ นี่ไงได้มาแล้วผม dragon ฮีแป๊บเดียวฮะเฮ้ยแหนโหยหน้าตาก็เหมือนกันเหมือนกันนะเนี่ยพ่อค้ากับผมเนี่ยเฮ้ยมาดูกันสิว่าผลมังกรมันเทพขนาดไหน กดใช้เลยละกันฮีได้มาแล้วผลมังกรนี่โอ้โห มาดูกันสิว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเกี้ยวขนาดไหนนั่น skill Z ฮะเฮ้ยไม่ต้องรีวิวอะไรมากหรอกมั้งทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละ เฮ้ยลืมไปตรงนี้มันเปลี่ยนสีมังกรได้โอ้ผมไม่ชอบสีมังกรสีเดิมเลยมันมันดูกระจอกมากเลยมาเฮ้ยเยี่ยมโชคดีไหนมาดูซิว่าได้สีอะไรฮึบเอาเฮ้ยเปลี่ยนครั้งแรกก็ได้สีที่ชอบเลยว่ะท่านผู้ชมโอ้ยสีนี้แหละแบบสุดเทพรหัสหลักผมก็ใช้สีนี้แหละเออเพราะว่าผมชอบยังไงล่ะ มาโลกใหม่แล้วครับผมมาไม่ทันไรซามูไรเกิดมันก็เกิดเลย เฮ้ยโอ้โหเพื่อนๆกำลังรุมกระทืบมันอยู่เลยเฮ้เอาผลมังกรมาอวดซะหน่อยเป็นไงเจ้าซามูไรอย่างนี้ต้องเอาไปเอาไปกิน ขี้ปากมังกรนี่ เป็นยังไงแล้วมึงเจ็บไหมล่ะเอาไปดมซะขี้ปากมังกรนี่พ่นเข้าไปเรียบร้อยครับผมตายเฮ้ยได้มาสองล้านอีกพีฮะได้มาห้าเพชรซะด้วยเฮ้ย มาสุ่มผลกันซะหน่อยเฮ้ยว่าจะได้อะไรแรๆหรือเปล่าวะเฮ้ยมาดูครับผลแรกอุ๊ย common ว่ะเฮ้ยผลอะไรวะโอ้โหผล spin เฮ้ยไหนมาลองใช้หน่อยละกันเอามันมี skill เดียวเองเหรอเฮ้ยหมุน <laughs> ว้าวโอ้โห แม่งเอ้ยผลที่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยผลต่อไปฮะเฮ้ยขอหลาแลมาสักครั้งเหอะไหนแลโอ้โหแลอะไรวะเนี่ยเอ้ยผลอะไรวะไม่เคยเห็น ผลอะไรวะ อุ้ยชอปเปอร์เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยเอาโอ้โหชอปเปอร์ร่างจิ๋วเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยลูกโป่งลูกโป่งชอปเปอร์เฮ้ยโอ้โหกวางเรนเดียร์เว้ยว้าวเฮ้ยโอ้โหโอ้นี่ไง monster นี่ทุบไปทิ้งโอ้ยเอาเฮียแล้วกูแปลงร่างกลับเป็นคนยังไงเนี่ยเอา เอาเฮ้ยเฮ้ยลูกแปลงร่างกลับเป็นคนยังไงเนี่ยเฮ้ยเอา ชิบหายแล้วเฮ้ยงั้นกูต้องเป็นชอปเปอร์ตลอดไปแล้ว <laughs> ไม่เอานะมาดูครับผลต่อไปจะได้อะไร common ว่ะเฮ้ยผลอะไรวะเอ้ากลับเป็นคนแล้ว ผลอะไรวะไม่เคยเห็น โอ้ยผลเสือเสือชีตาเฮ้ย skill X นี่โอ้โห ปืนปิ้วโอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยกูไม่เคยเล่นผลพวกนี้มาก่อนเลยเว้ยโอ้ยแม่งเล่นมาสองสามเดือนกูไม่รู้เหี้ยอะไรเลยโอ้โหมาฮะผลต่อไปคอมหมอนอุ้ยเอ้าอะไรวะเนี่ยทำไมกูกางแขนอย่างงี้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหผลบาเลียบาเลีย skill Z ผลักโอ้โหผลักบาเลียออกไปเฮ้ย skill X โอ้โห ตบลงนี่ไงบันไดบาเลียเฮ้ยเฮ้ยมันต่อได้อีกขั้นปะวะไหนมาเอาดิ เอ้ยเอ้ยต่อได้อีกขั้นเหรอเฮ้ยโอ้โห โอ้ยเฟี้ยวสุดๆไปเลยเฮ้ย นี่อะไรอะแท่งอะไรวะโอ้ยไม่รู้เว้ย skill E ตุ้มทุบพื้นโอ้อะไรวะเนี่ยกูมัวทำอะไรของกูอยู่วะโอ้ยปัญญาอ่อนชิบหายเลยมาสุ่มผลรอบสุดท้ายกันว่าจะได้อะไร หีขอหลาแลยังไม่ออกเลยเฮ้ยเอา legendary อ่ะอู้ว้าวดีใจจังเลยเย่เฮ้โคตรดีใจเลยขวยให้กูมีมังกรและนี่กูให้คนอื่นดีกว่านี่ทำความดีซะหน่อยไงเผื่อแบบอืมเผื่อแบบไอ้กล่องทองจะออกมาอีกอ่ะอี เฮ้ยแน่จริงก็ไล่ไม้ทันเดี๋ยวว่าเฮ้ยคนที่อยากได้อะ ทิ้งให้พี่ล้อเล่นน่ะ ไหนไอ้รอบสถานหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้ได้ไปแล้วฮะนี่ไงผู้โชคดีเฮ้ยยินดีด้วยนะครับคุณได้ผลฟีนิกซ์แล้วเฮ้ยกูได้ทำความดีไปแล้วขอหลากกล่องทองต้องมาแล้วใช่ปะ มาแล้วครับผมนี่ไงให้ตัวสีฟ้าซะด้วยเฮ้ยมันพ่นขี้ปากใส่กูเหรออย่างนี้ต้องเอาคืนนี่นี่พ่นใส่หน้าแม่งเลยเหม็นไหมล่ะมึงหือ เรียบร้อยและตายไปแล้วครับผมไอ้เจ้าทะเลให้มาดูกันซิว่ากล่องนี้มันจะได้อะไรตะกี้ทำความดีไปขอลากล่องทองต้องมาแล้วล่ะเออมาดูกันครับว่าจะได้กล่องอะไรนี่เราต้องเปิดฮาคิราชันเพื่อจะได้เซอร์ไพรส์ไงเราจะได้มองไม่เห็นมันเป็นไงล่ะมึงเฮ้ยเฮียเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ tier หนึ่งเฮ้ย ได้เกลืออีกแล้วฮะ โอ้ได้ผลไดโนเสาร์แลนด์มาด้วยเอามาทำไมวะให้ไหนมันลองซะหน่อยดิ ไดโนเสาร์เฮ้ยมันแปลงร่างตัวไหนวะเฮ้ยกดตัวไหนวะนี่ไงโหไดโนเสาร์ว้าว เอาไปขี้ปากมังกรนี่มันเป็นไงล่ะมึงนี่เอาไปลูกหิ่งห้อยคำรามประเทงเรียบร้อยได้มาอีกแล้วฮะสามล้านอีกพีบวกมาอีกสิบเวลไปดูกันสิครับว่าจะได้กล่องอะไรเดี๋ยวเราขอเปิดฮาคิราชันเพื่อเพื่อที่จะได้เซอร์ไพรส์ฮิแม่งเอ้ยเซอร์ไพรส์อีกแล้ว tier หนึ่งฮะโอ้ เกลืออีกแล้วฮะคงไม่ได้อะไรหรอกเอาชิบหายกูแหลกอีกแล้ว รอบนี้มาแปลกครับผมนี่เอาผลหัวใจมาตีเจ้าทะเลแม่งเลยเออมอบความรักให้เจ้าทะเลบ้างเออเผื่อมันจะ drop ของดีๆไงเฮ้ยเฮ้ยจะสูตรไหนของกูวะนี่ยิงเข้าไปฮะนี่โอ้ยเป็นไงตกหลุมรักกูละสิเจ้าทะเล กลับมาเปลี่ยนอันนี้ดีกว่า เปลี่ยนไปใช้ผลมังกรดีกว่าฮะแม่งเอ้ยผลหัวใจไม่ work เลยว่ะ เปลี่ยนไปใช้ผลมังกรจะได้ทำ damage เยอะๆไงครับอืมจะได้เวลเพิ่มสักนิดสักหน่อยก็ยังดี <laughs> มันใกล้ซิงมองเทงแล้วฮะ ตอนนี้เรียบร้อย ได้มาอีกสามล้าน อี เอ็กซ์ พี มาขอลากล่องสุดท้ายของวันน่ะ กล่องทองเออนี่ไง ไหน ออกโอ้โห เป็นยังไงล่ะมึงเอ้ยเกลืออีกแล้วฮะอุ้ยใครเปิดฮาคิมาวะโอ้ยกูก้มหัวเลยขยับไม่ได้ เฮ้ยมาแล้วกล่อง tier หนึ่งก็เผื่อได้ครับเฮ้ยมามาเหอะโอ้โห ไม่ได้ส้นตีนอะไรอีกแล้วฮะเฮ้ยโอ้ยเกลืออีกแล้วให้ขนาดได้กล่อง tier สามตอนกูทำไฟล์วิดีโอหายกูยังไม่ได้สามดาบเลยแม่งเอ้ยโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะคลิปนี้จัดมังกรไปตั้งสี่ร้อยกว่าบาทโอ้โหโคตรแพงเลยใครอยากให้จัดอะไรแพงๆอีกฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยไปแล้วบ๊ายบาย เด้ามังกรโชว์ไปที <laughs>